พากินฟู้ด Travel วันนี้ก็มานำเสนอวัตถุมงคลครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะ วัดนาสักอำเภอสวีนะ จังหวัดชุมพร เป็นเนื้อทองแดงนะฮะ เหรียญ รุ่นนี้นะฮะ หลวงพ่อมุมปลุกเสกพร้อมกับเสือของหลวงพ่อมุมนะ เดี๋ยวให้ดูภาพ เหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองร้อยสิบเก้า ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก เหรียญรุ่นเดียวที่ออกวัดบ้านนานะฮะ จังหวัดชุมพร เหรียญนี้ก็ออกแบบโดยช่างเกษม ซึ่ง เป็นช่างแกะ สร้างพระนะฮะ ที่โด่งดังนะฮะ ท่าน สร้างเหรียญหลวงปู่ทิมด้วยนะฮะ ท่านสร้างเหรียญได้สวยงามมากมายนะครับ ประวัติของหลวงพ่อมุม ก็เป็นเกจิอาจารย์ดัง ในจังหวัดชุมพรอีกท่านหนึ่งนะฮะ ที่สมัยก่อนคน นิยมไปกราบท่านนะฮะ ท่านก็สร้างวัตถุมงคลไม่มากเท่าไหร่นะฮะ แต่ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องเสือนะฮะ เสือของท่านดังมากนะฮะ ก็เหรียญนี้ถือว่าเหรียญที่ สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ ให้ดูนะฮะ ดู หลวงพ่อมุมโคสโกนะฮะ เหรียญนี้ ผมล้างผิวนะฮะ คือล้างผิวด้วย เขาเรียกอะไรอะ <coughs> น้ำยาเช็ดกระจกนะฮะ ผิวพรรณก็เลยออกเป็นสีแดงๆนะฮะ แต่ก็ไม่เพี้ยนเท่าไหร่นะ ให้ดูด้านข้างนะฮะ ขอบเหรียญขอบตัดนะฮะ นี่ ขอบตัดเป็น หยักๆไม่เยอะนะฮะ ไม่หยาบมาก ตัดไม่ขาดทีเดียวนะฮะ ยังมีรอย ให้ดูนะฮะ ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ด้านหลังเหรียญก็จะเขียนว่าที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัดบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร แล้วก็ เขียนข้างหลังว่าวัดนาสักอำเภอสวีนะฮะ จังหวัดชุมพร สองห้าหนึ่งเก้า นะฮะ ดู หูจอนะครับ ปิ้นนะ ปิ้นแถบ เออ คือหูเจาะก็คือมีปิ้นนะฮะ คือกระแทกลงไปแล้วมีปิ้น คือ ตาม ในคลิปนี้นะฮะ ก็ให้ดูนะ นี่ รอยบากตรงนี้นะฮะ เหรียญท่าน ไม่ค่อยพบเจอนะในสนาม นานๆเจอที ผมก็เลยมา ทำคลิปรีวิวไว้ในช่อง YouTube นะ ก็เขาเล่นหากันในเขาเรียกอะไรอะ ท้องถิ่นนะฮะ แต่ว่าเป็นเหรียญดีอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ ถ้าใครเคยอ่านประวัติของหลวงพ่อมุม ก็จะรู้จักเสือของท่านนะเก่งมากเลย เรื่องแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมหาอำนาจนะฮะ ให้ดูด้านหน้านะฮะเหรียญ ดูท่านมีเม็ดตาข้างในนะเห็นไหมเม็ดตา ช่างเกษมแกะดีมากเลยฮะ ดู ลำคอเส้นลำคอนะฮะ เส้นริ้วจีวรสวยงามมากนะฮะมีขอบด้านอย่างเงี้ย ก็ มานำเสนออ่าเป็นข้อมูลลงไว้ใน YouTube เพื่อการค้นหานะฮะ เผื่อใครเจอเหรียญแล้วก็สงสัยจะได้ ค้นหาเจอแล้วก็เป็น หลักฐานใน YouTube มานำเสนอแค่นี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ